อ่ะเด็กๆจ๋า เมื่อกี้เราได้ทำอะไรไป
เคลื่อนไหว
เคลื่อนไหวร่างกายโดยเราได้บอกอะไรด้วย
บอกรักแม่
อ่าเราได้บอกรักแม่ด้วยนะคะ วันนี้ อาทิตย์นี้เราเรียนกันเรื่องอะไรนะ
เรื่องรถ
อ่ะเรื่องวันอะไร
เรื่อง วันแม่
อ่าเรื่องวันแม่ และวันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆ เรื่องสัญลักษณ์ประจำวันแม่อ่ะ
นั่นไงเห็นแล้ว
คุณครูมีรูปให้เด็กๆดูด้วย
ดอกไม้
ทะเดม
ดอกไม้
อ่าเด็กๆคิดว่าอะไร
ดอกไม้
ดอกไม้ ใครรู้จักบ้างว่านี่ดอกอะไร
ดอกไม้
มีคนรู้จักไหม
ดอกไม้ ดอกไม้
เออดอกไม้อ่ะ
ดอกไม้แต่ไม่งก
เห็นเด็กๆเห็นเป็นสีอะไรบ้าง
เหลืองเขียว
อ่าสีขาวและเด็กๆคิดว่าดอกสีขาวเนี่ยนี่มันบานหรือยัง
ยัง
อ่ามันยังไม่บานมันเป็นดอกสีขาวที่ว่ายังผูกอ่าอันนี้เขาเรียกว่าต้นมะลิ
ต้นมะลิ
อ่าต้นมะลิ
ไม้
ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูดอกที่บานแล้ว นี่ นี่คือดอกอะไรเอ่ย
ดอกมะลิ
อ่านี่คือดอกมะลิแต่เป็นดอกมะลิที่บานแล้ว ดอกมะลิมีสีอะไร
ขาว
ดอกมะลิมีสีขาวอ่ะใครเคยเห็นดอกมะลิบ้าง อ่ะเห็นที่ไหน
ที่บ้าน
เห็นที่บ้าน
ผมเห็นบ้าน บ้านที่บ้าน
อ่ะ
บ้านที่บ้านที่บ้านหมอ
อ่ะนี่แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าดอกมะลิเราสามารถนำเอามาทำเป็นอะไรได้บ้าง
ไหว้แม่
ไหว้แม่แล้วนี่คืออะไร
พวงมาลัย
อ่าพวงมาลัย อันนี้คือพวงมาลัยดอกมะลิ ก็คือ อ่าเห็นไหมคะ ตรงส่วนนี้ตรงส่วนนี้จะเป็นดอกมะลิแต่เป็นดอกมะลิที่บานหรือยัง
บานแล้ว
เอ้ยแม่ตรงนี้เป็นดอกมะลิที่ยังไม่บานก็คือตรงนี้เขาเอาส่วนตรงนี้ มาทำเป็นพวงมาลัยนั่นเอง นึกออกไหม
ถ้าดอกจามเรียกมันเลยนะ
นึกออกไหมเด็กๆนึกออกไหม
เริ่มออกแล้วค่ะ
อ่า
ดอกสีบัว
อ้าวอันนี้อะไรนะคะ
ดอกมะลิ
อันนี้ต้นมะลิ
ต้นมะลิ
อ่าและส่วนอันนี้
ดอกมะลิ
ดอกมะลิมีสี
ขาว
และส่วนอันนี้
พวงมาลัย
อ่าเป็นพวงมาลัยที่ทำมาจาก
ดอกมะลิ
มะลิอ่าแสดงว่าสัญลักษณ์ประจำวันแม่คืออะไร
ดอกไม้
ดอกไม้ก็คือดอกอ่าดอกมะลิตบมือให้น้องดอนหน่อยค่ะ ก็คือดอกมะลินั่นเองเป็นสัญลักษณ์ประจำวันแม่ อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะขออาสาสมัครดีกว่ามาเล่าประสบการณ์ว่าใครเคยเห็นดอกมะลิที่ไหนบ้าง อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะขออาสาสมัครหนึ่งกี่คนดีเนาะ เอาสักสามคนก็ได้อ่ะใครอยากออกมามั่ง
ค่ะค่ะ
เอาฟาตินไม่เรียบร้อยนั่งก้นติดพื้น เอาใครดี มาเร็ว อ่ะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูถามมาอ่ะที่เหลือเอามือลงก่อนค่ะ น้องเคยเห็นดอกมะลิไหมครับ อ๋อไม่เคยเห็นเลยอืมเพิ่งมาเห็นที่นี่เหรอคะของจริงอ่ะเคยเห็นไหม อ๋อของจริงก็ไม่เคยเห็นน้องยังไม่เคยเห็นดอกมะลินะและที่พอเห็นแล้วเป็นไงบ้างสวยไหม อ้าวสวยโอเค อ้าวไหนใครเคยเห็นดอกมะลิแล้วบ้าง อ้าวน้องดอนมาเร็วไหนมาเล่าให้เพื่อนฟังหน่อย เอามาเร็ว เอาลุกเร็ว
กูจะทำอะไรเจอด้วยนะ
ถ้าไม่นั้นเดี๋ยวรอบหลังไม่เรียกแล้วนะ น่ะน่ะน่ะ เอากีตาร์ก็ได้มาเร็ว
ไม่เอา
อืม
ไม่เลยอยากมือ
เอาฟาตินมาเร็วครับ อ่ะน้องเคยเห็นดอกมะลิที่ไหนไหมอ่ะเคยเห็นมีเพื่อนเคยเห็นเห็นที่ไหนคะ
ที่บ้าน
อ๋อเห็นที่บ้านที่บ้านปลูกไว้หรือที่บ้านซื้อมา เอาที่บ้านปลูกไว้และกลิ่นของดอกมะลิเป็นยังไงบ้าง อ๋อกลิ่นของดอกมะลิหอมอ่าแล้วยังไงอีกบ้าง น้องเคยน้องเคยไปจับไหม
มันจะแหละใจหรอกไม่รู้
เป็นยังไงบ้าง อ๋อดอกมะลินุ่มอืมขอบคุณค่ะตบมือให้ฟาตินหน่อย อ่ะอีกคนนึง เอาใครดี
มอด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  กีตาร์กีตาร์
อ่ะน้องอันนามาเร็ว รู้เปล่าเคยเห็นเปล่า
ไม่กล้าหา
เอาน้องฟ้าก็ได้ เอาเอาเร็วใครเคยเห็นดอกมะลิบ้างเอาน้องมาเร็วเข้าฟ่าง
น้องเบ ล กลับบ้าน น้องเบลดูดิ
อ่ะน้องเคยเห็นดอกมะลิไหมคะ
พูด
อ๋อน้องไม่เคยเห็นดอกมะลิเลยน้องเพิ่งมาเห็นที่นี่เหรอคะ อ๋อที่เนี่ยมันยังไม่ใช่เป็นของจริงมันแค่เป็นในรูปนะคะ
ในภาพในในกระดาษ
อ่าในภาพแล้วพอน้องเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะชอบไหม อ่าโอเคอ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อย อ่ะ เราได้รู้จักดอกมะลิกันไปแล้ว
ประเด็นดีป่ะประเด็นดีป่ะ
อ่ะเด็กๆเอามือจับหัว
ประเด็น ไอ้
จับหู ไหนหูไหนหู
ประเด็นไม่ดังเลยด้วย
อ่า เอาเอามือลง อ่ะเดี๋ยวต่อนะเราได้รู้จักดอกมะลิกันไปแล้ว
เนาะ
เด็กๆรู้ไหมว่าประโยชน์ของดอกมะลิอ่ มันทำอะไรได้บ้าง
น้องดาวพวงมาลัย
อ่าทำพวงมาลัย
ดม เอาไปไหว้แม่ก็ได้
เอาดม เอาไปไหว้แม่ได้ด้วย อะไรอีก อะไรอีกเอาเร็วๆไหว้คุณครูด้วยได้ด้วย
และเอา เอาไปปลูกที่ เอาไปปลูกที่หลังบ้านก็ได้
อ๋อปลูกหลังบ้านก็ได้ อ่ะอะไรอีก
ปลูกได้ทุกที่เลย
อ๋อปลูกได้ที่เลยแล้วอะไรอีก อะไรอีก
ครับอย่าอย่าปลูกหน้าบ้านก็ได้นะผมว่าเราตกหน้าสีได้ไหม
อ่ะแล้วก็ประโยชน์ของดอกมะลินะคะ
เดี๋ยวนั่น ครับ
ใบของมันอ่ะ เราสามเออใบของมันหอม
หอม
ช่วยลดอาการหงุดหงิดด้วย
มันนุ่มด้วย นิ่ม
ด้วย
นิ่มผมปวดอีกแล้วมันนุ่ม
อ่า อ่ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมว่า อ่ะเด็กๆจ๋า
จ๋า
อ๋อเด็กๆต้องฟังคุณครูก่อน อืมเมื่อกี้คุณครูพูดว่าอะไร
ไม่ได้
อ่า ประโยชน์ของดอกมะลิใช่ไหม
ได้
อ่า ต่อไปความหมายของดอกมะลิ
ครับ
เด็กๆรู้ไหมว่าดอกมะลิน่าจะหมายถึงอะไร
หมายถึงเอาวันแม่
อืม ความหมายของดอกมะลิก็คือแสดงถึงความรัก
ความรัก
อ่า นั่นแหละ
และร่างกาย
ที่เขาได้ทำเป็นพวงมาลัยเพื่อเอาให้แม่
และร่างกาย
ก็เพราะว่าแสดงถึงความรักอ่าเอาไปไหว้แม่ได้
เวลาเราดมแล้ว ร่างกายมันจะหอมขึ้น
อ่า
แล้วก็นุ่มด้วย
นุ่มด้วย โอเค อ้าว
เวลาดมแล้วร่างกายมันแข็งแข็งแรงนุ่มหมดน้ำติดที่นอน
สรุปสรุป สรุป ดอกไม้ สัญลักษณ์ประจำวันแม่คือดอกอะไร
ดอก
ดอกมะลิมีสีอะไร
ขาว
อ่า เราสามารถนำดอกมะลิไปทำเป็นอะไรได้บ้าง
พวงมาลัย
อ่า เพื่อนำพวงมาลัยไป
ไหว้แม่
อ่า โอเค เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
ว้าว